รีวิวเครื่องเล่นเทปพกพานะฮะลำโพงในตัวตัวเล็กนะครับ ตัวนี้มีหูหิ้วนะครับ หูหิ้วพับเก็บได้นะฮะ ตัวนี้แจ้งตำหนินะครับ ฝาปิดรางถ่านไม่มีนะฮะ ใช้ถ่านไฟฉายบ้านเรานะ ใช้ใหญ่เบอร์ดีนะ ก็ไม่หลุดนะครับ ไม่มีรางถ่านก็ไม่หลุดนะ ใช้ได้นะฮะ ใช้ถ่านสามก้อนนะ ถ่านไฟฉายบ้านเรานะ ตัวนี้ใช้งานได้นานเพราะว่าใช้ถ่านก้อนใหญ่นะฮะ ใส่ทีเดียวก็ใช้งานยาวๆเลยเพราะถ่านก้อนใหญ่สามก้อนนะ ยี่ห้อ WINTECT นะครับ โมเดล SCT-M สองร้อย นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านสามก้อน ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับ สี่จุดห้า โวลต์ สภาพเครื่องใหม่เอี่ยมฮะ แค่ไม่มีฝาปิดรางถ่านเฉยๆ หูฟังเซลล์ปกติ ฝั่งนี้เป็น volume นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น tuner นะครับ ทดสอบให้ดูนะฮะ วิทยุเลื่อนมาทางขวานะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume นะฮะ เอฟ เอ็ม อันนี้ เอ เอ็ม นะฮะ เอฟ เอ็ม นะฮะ ถึงขึ้นร้อยแปดบ้านเรานะครับ มีลำโพงในตัวเสียงดีฮะ เสียบหูฟังได้นะเดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ กด play บน record นะฮะ เทปเต็มระบบนะกอซ้ายกอขวาได้เต็มระบบเลยนะฮะ เดี๋ยวหาคลื่นวิทยุก่อน แถวที่ผมอยู่มันไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่นะฮะ มีไมค์ในตัวนะตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับ กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวกอซ้ายนะครับ กอขวานะฮะได้ปกติหมดเลยเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ ตัวนี้หัวอ่านอะไรสภาพดีหมดเลยนะครับ ลูกยางอะไรสภาพดีเพราะเครื่องใหม่นะฮะ ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ
愛しき花よ
พกพาง่ายสะดวกใช้ถ่านก้อนใหญ่ใช้งานยาวๆนะแจ้งตำหนิก็ไม่มีฝาปิดล้างถ่านอย่างเดียวนะฮะ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ
なわざみ定めの道は果てなくも。
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ